เอวัมเมสุตัง
เอกังสมยัง
ภะคะวาภาลาณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตาตระโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิตเวเม ภิกขเว อันตาปัมปจิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามตุกันลิกานุโยโกเอนโนกัมโมโปโตจนิโกอนาริโยอนาจสันนิโตโย
จายังอาตกิลมัฏฐานุโยโค
ทุกโขอนาริโยอนาถสันนิโต เอเตเต ภิกขเวอัน อุโภอัน อนุปกรรมมาชิมาปฏิปทาตถาค
เต
นาภิสัมพุท
ธา
จากุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญายสัมโพธายเนพาน
นายสังวาตติกตมาจสา
ภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณียาน รณีอุปสมายาภิญญา
สัม
โพธายเนพานายสังวาตติ
เมวะ
อริโยอาทังคิโกมาโคสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัม วาจาสัมมา
กัมมันโตสัม
มา อาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิก
ภเว
มาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะปิสัมพุทธาจากุกรณียา
อุปสมา
ยาภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติทังโขปนาภิก
เว
ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุก มรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุป ยาตาปิทุกขา อภิเย
สัมปโย ทุกโข
ปิเยหิวิปโยโคทุโขยามเบจังนรปฏิตัมเบโต
ขัง
สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาโทขาอิทัง
โข
ปานาภิกขเวโทกตมุทโยอริยสัจจังยายัง
ตัณหา
ปน วิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราภินัน
ทิเน
ไสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณ
หา
อิทางโขปนาภิกขเวโทขนิโรโทอริยสัจจัง
โย
ตัสสะ
เยว
ตัณหายะอาเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสัก
โค โมติอนา
ระโยอิทังโขปนาภิกขเวโทขนิโรธคามินีปฏิปา อริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังหิโกมาโกไสยะ
ทาง
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัม
มา
อาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัม สมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุ
เ
อนันโน
สุ สุจักขุ
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโข
ปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญ
เยยันติเมภิกขเว
ทุก เพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปา
ทิวิชาอุตปา
ทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเว
โอเพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโย
อริย
สัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเม
สุจา
ขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง
โข
ปณิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมภิก
ขเว
โอเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุตปาทิปัญ
ญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังตัว
สมุ
ทโยอริยสัจจังบาหินันติเมภิกขเวปุ
เพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ
ญา
อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังโตกนิโรโทอริยสัจจันติเมภิก
ขเว
โอเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุท
ปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังโตนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตาปันติเม
ภิกขเวปุมเพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุท ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเม
ภิก
ทเวปุ
เว
อนันโนสุเตตุธัมเมตจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปา
ทิ
อิทังโทกนิโรธคามินีปฏิปทา
อริย
สัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมตุจัก
ขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุท
ปา
ทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังโทกนิโรธคามินีปฏิปา อริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุ
เว
อนันโนสุเตตุธัมเมตุจักขุงอุทปาทิญา อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง
โส
ปณิทังโทกนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจภาวิตันติเมภิกขเวปุ
เว
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญ
ญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจ สุเอวันติปริวัตังดวาดสาการังยถา ตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเน
สตา
วาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรหม
เก
สาตมนาพรหมนิยาปชายสเทวมโนสายอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจ ยาสิงยโตจะโกเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริย เจสุเอวันติปริวัตังดวาดสาการัง
ยถา
ภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิยทังภิก สเทวเกโรเกสมาระเกสพรหมเกสสมณะมณียาปชายสเทวมโนสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิปิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง
ญา
นัญญปนเมธาสนังอุตปาทิอโกปา
เม
วิโมติอายมันติมาชาตินาติฐานิปุนาโวติอิธมโวจะภะคะวาอาตมนา
ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต
ภาสิตังอภินันติมาสมิญญปนวยากลนาสมิง
ปัญ
ยมาเนอายาตมะโตโกนทัญญาสวิรชังเวตมะ
ลัง
ธรรมจักขุงอุตปาทิยังเกณจิสมุทัยธรรมังสัพ
พัน
ตังนิโรธธรรมันติภวติเตจะภะคะวตาธรรมะ
จัก
เกภุมมาเทวาสาธมโนสาเวสุง
เอตังภะคะวะตา
ปาลานสิยัง
อิสิปตเนมิ
กถาเยอนุต
ธัมม
จากกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังกมเนนวาพรหม
เน
นวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวา
เก
นจิวารโรกัสสมินติ ภูมานังเทวานังตาทังสุตวาจา มหาราชิกาเทวาตา มโนสาเวสุง
จา
ตุมหาราชิกา
นัง
เทวานังตาทังสุตวาตาติงสาเทวาตาธมโน
สา
เวสุงตาวติงสานังเทวานังตัททังสุตวายามาเทวาตาธมโน
สา
เวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวา
ตาตมนุสาเวตุง
ตุสิตานังเทวานังตัทธังสุตวานิมา
มารเทวาสา
ธม โนสาเวสุง
นิ
มานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรานิมิตวัตวัตติเทวาสัตมโนสาเวสุงปรานิมิตวัตวัตตินังเทวา สัทธังสุตวาพระมปริสัชชาเทวาสัตมโนสาเวสุงพระมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาม
พรหมป
โลหิตาเทวาสัต
มนุสสาเว
สุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหม เทวาสัทมโนสาเวสุงมหาพรหม นังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภา วาสัทมโนสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทมโน
สา
เวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัตตราเทวา
สัทมนุสสาเวสุ อาภั
ตรานังเทวานังสัทธังสุตวา
ปริตสุภา
เทวาสัทมโนสาเวสุง
ปริ
ตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวา
อัปมา
นสุภาเทวาสัทมโนสาเวสุง
อัปมานะ
สุภานังเทวานังสัทธังสุตวา
สุภ
เกียนากาเทวาสัทมโนสาเวสุง
สุภ
กินนากานังเทวานังสัทธังสุตวา
เว
หาปลาเทวาสัทมโนสาเวสุง
เว
หาปลานังเทวานังสัทธังสุตวา
อวิหาเทวา
สัทมโนสาเวสุง
อวิ
หานังเทวานังสัทธัง สุตวา
อัตปาเท
วาตาธรรมโนสาเวสุงอัตปานังเทวา
นัง
สัทธังสุตวาสุทัส
สา
เท
ตาธมนุน
สาเวสุงสุทัสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัส
สี
เทวาสัทธมนุสาเวสุง
สุทัง
สีนังเทวานังสัทธังสุตวา
อาคานิน
ทกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
เอ
ตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเน
มิกาตาเย
อนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังธรรม
เน
นวาพรหมเนนวาเทเว
นวา
มาเรนวาพรหม
มุนาวา
เกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพรหม
มโล
กาสาทอาภุคันจิอายัญจตตตาสิโรธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวติอัปปมา
โน
จะโอลาโรโอภาโสโรเกปา
ตุลาโหสิอติกัม
เมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภะคะวาอุทา อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนดันโยอัญญาสิวัตโพโกนดันโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเวนะนามังอโหสิ ติ